อ่ะโอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการอ่าลบไฟล์ข้อมูลในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ให้หายออกจากเครื่องเลย นะครับอ่าปกติแล้วเนี่ยเวลาเราลบไฟล์รูปภาพหรือลบไฟล์งานต่างๆนะครับ ในหน้าเดสก์ท็อปหรือที่อื่นก็แล้วแต่ นะครับพอเรากด delete ปั๊บเนี่ย นะครับไฟล์ในหน้าเดสก์ท็อปมันก็จะหายนะครับแต่มันจะถูก ย้ายไปที่ ถังขยะเห็นไหมครับอ่าย้ายถังขยะ ทีนี้ ถามว่าย้ายมาในถังขยะแล้วเนี่ย นะครับคอมพิวเตอร์เราก็ยังถือว่า มีข้อมูล อยู่ นะครับอ่ามีข้อมูลอยู่ นะครับเราจะต้อง ทำการ อ่าเขาเรียกว่า empty recycle bin เนี่ย นะเพื่อให้มันลบออกจากถังขยะข้อมูลของเรามันก็จะหายไปแล้ว นะครับหายแบบถาวรเลย นะครับอ่าตัวนี้ ถังขยะตัวนี้มันเป็นการป้องกันว่าเวลาเราจะ สมมติว่าเราลบข้อมูลไปแล้วเนี่ยมันผิดพลาดปรากฏว่า มันยังไม่หายหรอกเพียงแต่ว่ามันอยู่ในถังขยะนะครับเราจะเราจะเอามาใช้งานคืนเนี่ยเราก็สามารถที่จะ เอา เอาหรือขุดขึ้นมาจากถังขยะได้เหมือนเดิมนะครับก็คลิก นะคลิกที่รูปภาพหรือไฟล์งานที่ต้องการนะครับแล้วคลิกขวาเลือกคำว่า restore นะครับอ่ารูปภาพมันก็จะมาอยู่ที่เดิมแล้วเห็นไหมครับอ่าแต่ถ้าเราต้องการให้มันหายไปเลย นะครับอ่าเราก็ต้องการสมมติว่าผมจะลบไฟล์วิดีโอทั้งหมดในนี้ นะครับ ง่ายๆเลยผมก็แค่เนี่ยอยู่หน้าเดสก์ท็อปนี่แหละนะครับเอาเมาส์ไปชี้นะครับแล้วก็คลิกขวาเลือกคำว่า ตัวนี้เลยนะครับ Recycle Bin ตัวนี้นะครับปึ๊บแล้วก็กด yes เห็นไหมครับไฟล์งานในถังขยะก็จะหายเรียบร้อยแล้ว นะครับทีนี้เวลาเราจะเรียกใช้งานก็ อาจจะเรียกกลับมาได้นะครับ แต่แต่ก็ต้องมีขั้นตอนที่ซับซ้อนนะครับหรือมีโปรแกรมในการ กู้คืนนั่นเองนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็คือวิธีการ ลบไฟล์งานออกจากเครื่องคอมพิวเตอร์ให้หายแบบ ถาวร นะครับคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ